สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง
สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง
ยามฟ้ามืดฝนพรำ
ยามฟ้ามืดฝนคลำ
น้องยังจำคำพี่ได
น้องยังจำคำพี่ได้้ดี
ดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ เรามีนัดกับดาราท่านหนึ่งนะคะ กับร้านชิปชิปนะคะ แต่ร้านนี้ไม่จิบแน่นอนเพราะว่าสำหรับใครเนี่ยที่ชอบกินขนมหวานแล้วกลัวว่าจะอ้วนจากน้ำตาล ร้านนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้หญ้าหวานในการทำขนมปังเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าขนมของเขาจะน่ากินขนาดไหน ไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ น้องยังจำคำพี่ได
น้องยังจำคำพี่ได้้
ดี คราไม่รับไม่หวานอย่าทำพันนี้วู้วิน่ากินมากเลย อุ้ยเขามีเครื่องดื่มชาเขียวนมสด มีบานอฟรีปราศจากไขมันทรานด้วย อุ้ยเดี๋ยวสั่งดีกว่าน่ากินมาก เมนูเขามากหลายนะน่ากิน โทษนะคะคืออยากได้ขนมปังสังขยาแล้วก็เป็นแบบเครื่องดื่มที่แบบสดชื่นสด อุ้ย
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ายินดีต้อนรับสู่ Jipjip ค่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
มาเป็นพนักงานขายช่วงนี้ช็อตค่ะเออ
ทำได้ทุกอย่าง
สุดๆ แม่เอาอะไรว่ามาเลยเดี๋ยวจะคิดให้
คือเมื่อกี้แอบอ่านมาว่าบาร์นอฟฟี่เนี่ยเขาปราศจากไขมันทราน
อือหือ
คืออยากทราบว่าเป็นไขมันทรานประเภทไหน
ใช่ transgender
คือกินแล้ว
กินเราไม่เป็นกระเท
ไม่เป็นกระเทย
ยละมุนแน่สุดๆเออ
มึงเหมือนกระเทยค่ะ ออกมานี้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับเขา
อ่ะโอเค โอเคอ่ะ
อันนี้คือแขกรับเชิญของเราค่ะ
สวัสดีคะ
คือ่ ชวนมาหลายรอบแล้วแต่ไม่รู้ว่าอะไรเหมาะกับเขา
เออ
เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยากจะทานไปด้วย แต่ก็รูปร่างก็คือ
ใช่ยังเป๊ะอยู่เพราะเราเป็นนางงามตัวแม่ไง
ดีไปด้วยนั่นเอง
ใช่ แล้วก็ต้องชาร์ปได้ด้วยเพราะเราเป็นสะโพกเต่า
ชาเปิบ <laughs> อ่ะบอกหน่อยว่าร้านเนี่ยมีกี่สาขาเพื่อคนแบบอุ๊ยตายแล้วหนูอยากทานบ้าง
คือต้องบอกว่ามีถึง หก สาขา ทุกคนใช่แต่ที่เนี้ยคือสาขา
Oh my god
Donmuang คือใหญ่อลังการอลังนีมาก
อ่า
เออสามารถมาถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่ได้
อ่ะเดี๋ยวทานก่อนเราจะบอกว่ามีสาขาไหนบ้าง
ไปดูอาหารกัน จ้า
อ่ะไปทานกันวู้ ว้าว
มันเลิศมากแม่
มันรอดมันซึ้ง
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นขนมสุขภาพนะ
ใช่แล้วคือมาทานร้านเนี่ยคือจะตกใจกับ
อ่า
packaging มากเขามีเป็นเบญโจไม้
นี่ตอนแรกคิดว่าเป็นกล่องข้าวน้อยค่าแม่ เกือบจะได้ค่ากันแล้ว
จะค่าอะไร วันนี้กินให้หมดก่อนอีเวน
<laughs> เออเออเยอะมาก
นี่ดูสิไม่เขามีแบบเป็นขวดคือตอนอยู่อเมริกา เวลาเขาส่งนมเขาจะแบบนะเมกาบองนะ
อ๋อ อเมริกาไหน จบแต่ว่ามันน่ากินมากเลยเนาะแม่เนาะ
ดูดี กล่องกล่องเขาว่าแก
นี่อันนี้เขาเป็นขนมเปี๊ยะ
หน้ากล่องเขาจะมีเขียนรสชาติให้เลยว่าไข่เค็มเนี่ยเป็นตัวสีครีมมะ
เออเผือกไข่เค็มสีครีม
เออแล้วก็จะเป็นมันม่วงไข่เค็มจะเป็นสีม่วงคัสตาร์ดไข่เค็มสีเขียวถั่วไข่เค็มสีเหลืองแล้วก็ในส่วนของฝอยทองเนี่ยจะเป็นน้องสีส้มเอ
โอ้ อ่าฮะ อ่า อ่าน่ากินมากอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจใหม่เลยที่เขาจัดทำมาเออ
อ อ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มชิมดีกว่าพี่
เราจะเริ่มจากอะไรดีอะแม่
พี่ขอเริ่มจากตรงนี้คือเป็นคนชอบนมชมพูมาก
จองตั้งแต่แรก แต่หนูไม่ชอบนะแต่ว่าจะต้องลองเปิดใจกินดู
ทำไม หล่อนไม่ชอบพวก
คือหนู
Hello Boy
ไม่ชอบเฮลบอยผสมนมแต่เฮลบอยโซดากินได้เป็นไง
อันนั้นเชยปะแม่กูทำให้กินเล่นๆตอนเด็กอ่ะ
จริงเหรอก็ก็ชอบของฉัน
อร่อยมากหวานเลิศอ่ะ
อืมอืม
อืมเย็นฟัน
เสียวอืมแต่ว่าหอมนะหวานกำลังดีเนาะแม่เนาะ
<laughs> อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่หนูอยากกินอันนี้มาก
อันนี้อยู่กินไม่ได้อ่ะน้องเปิดเลยอันนี้เป็นส่วนในของส้มที่เป็นส้มจริง
คือ ส้มแบบ ส้มตะโกนอะดูสิ
มีส้มด้านล่างด้านบน
เอออันนี้คือน้ำส้มโซดาที่เป็นเครื่องดื่มที่ทำจากหญ้าหวานอะ
อืม
เออไม่อ้วนนะแม่นะ
อร่อยมากเลยไม่ขอทานลำไยได้ปะ
เครียดว่ะน้ำส้มแท้ที่ใส่โซดาแล้วมีเนื้อส้มแท้
อันนี้ผู้ดีมากเลยอ่ะคือฉันกินสมัยโรงเรียนอ่ะโรงเรียนจะเป็นโหลแก้วอ่ะแล้วก็ตักถ้าร้านไหนแบบเลิศจริงจะต้องมีผึ้งตอมนะ
หวานไปเจี๊ยบไหม อืม เออลำไยรสจริงต้องมีพึ่งตอม
เราเลิศตรงที่คนตักไม่เคยโดนผึ้งต่อย
อ๋อเป็นไปได้ไงอ่ะ
กูซึ่งเป็นคนหยิบแก้วกูโดนตลอด
นี่ไงมีพึ่งปะเนี่ย
เลิศมากคือความหวานของเขาอ่ะมันไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบโรงเรียนเราที่แบบ
เออ
น้ำตาลเจ็ดโลลำไยสองขีดอ่ะนึกออกปะคือมันให้ความรู้สึกแบบผู้ดีแบบชิมชาเออร์เกรย์
ไม่ละละนาเนาะ เออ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 
เป็นชาเย็นมันแบบละมุน
น่าลองว่ะ
อันนี้เป็นวาฟเฟิลถ้าบ้านฉันเอิญแบบรังแตก
รังแต่รังผึ้ง
ต้องแจ้งให้ทราบว่าดิฉันเป็นคนไม่ทานกล้วยกล้วยแบบเนี้ยถ้าแบบแปรรูปมาคือกินไอศกรีมหน่อยวานิลาอุ้ยน่าอีสมากดูดิ
คือทรงเขาแปลกมากเลยไม่เคยเห็นทรงนี้วัฟเฟิล
เออทำไมวาฟเฟิลเป็นอย่างนั้นนะ
เนาะอืม
วาฟเฟิลหอมนุ่มมากเลยอ่ะ
เราเป็นกรอบๆ crispy ตรงเนี้ย
อืม
ยังไงอะ
ใบเตยหอมละมุนถูกต้อง
สดสดหวานกลมกล่อมอะชอบจังเลยอะกินกล้วยหน่อยเป็นกับแก้ม
แป้งดีมากเลยอ่ะ เลิศเรากินแบบลำไยแบบนี้ไปแล้วพี่เสียสละให้น้องทานนี่นมโยเกิร์ตลิ้นจี่
อ่ะฮะ นมโยเกิร์ตลิ้นจี่ มอืมอืม
เป็นไง แล้วกูก็อยากกินอีกมึงทำหน้าเวอร์อ่ะ
โยเกิร์ต โยเกิร์ตลิ้นจี่อะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เหมือนกินโยเกิร์ตแท้ๆแล้วเป็นแบบ frozen อะแม่ว่าไหมเนาะอร่อยเนาะ
อร่อย อันนี้อร่อยเลย อันนี้คือต้องแบบทุบ อยากลองอะไรใหม่ๆ แล้วมันแบบเหมาะสไตล์เราอ่ะ
ใช
คือเว่ลาเรามาร้านอะไรก็ตามอ่ะถ้าเราสั่งเก๋แล้วเพื่อนไม่รู้จักอ่ะ
อืม
ตัวแม่นะ
อืม สุดๆในขณะที่เพื่อนยังสั่งโกโก้
เอ้ย
โยเกิร์ตลิ้นจี่ค่ะชนะ
คือเป็นคนมี taste คือรู้อะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวเรามาแบะไส้กันน้องน้ำเขาการันตีมาเลยว่า
เออโอเค ยังไง
แป้งบางกรอบไส้แน่นคือการันเตอร์ทูการันตีแป้งมันบางกรอบด้วยคือมันมีความเคลือบความกรอบเนาะอุ้ยข้างล่างเขามีใส่งา
ดูดิ คน อุ้ยด้านล่างเป็นงาเฮ้ยน้องตั้งได้ปะ
งาขาวขอดมหน่อย โอ้ smell good
หอม หยุดสุดๆอยู่แล้วอะ อันนี้เป็นถั่วไข่เค็มปะคะ
สีเหลือง
นี่
ฉันผ่าดีกว่า อีนี่ก็ใช้มือทำไมก็ไม่รู้
อุ้ย
พอผ่าปุ๊บมันจะมีแบบ texture กรอบ แล้วก็มีแบบ texture นุ่มๆข้างใน Oh my god Oh my god
อุ้ยแน่นมาก
เริ่มเหรอ
มันม่วงหนึ่งหัวอยู่ในนี้ อืม
อ
อืืม
ม อร่อยมาก คือปกติอะถ้าแป้งอีขนมเปี๊ยะมันหนาใช่ปะ
อันนี้ อืม
มันจะมีความฝืด
ใช่มันจะติดคอ
ฝืดคอ อีแป้งมันอะอีตัวหนืดเลย
แต่อันเนี้ยคือแป้งเขาบางจริงๆแม่แป้งแบบเท่านี้แล้วข้างในคือ
ดูดิ
texture แป้งมีสองแบบ
เนี่ย มันกรอบแบบ
คือข้างนอกคือกรอบฉ่ำแล้วแบบว่ามี texture ที่แทรกความแบบเหนียวนุ่มอยู่อืม
อุ้ยเห็นไหมล่ะคือการอบไร้น้ำมัน
ทอด
dry แบบ
เป็น dry เนาะเอาน้ำมันออก
แห้งๆ อืม กูลุ้นมากเลยอะว้ายแน่นเวอร์
ฝอยทองกี่โลอยู่ในนี้อ่ะ
นี่ดูนะ นี่คือไส้แล้วแป้งอะบางมากนี่ แป้ง
มาเชียสค่ะ
เชสค่ะ อืม
อืม
เชื่อปะ
อร่อยมาก
ใครทำงานบุญนะเหมาเหอะอีดอก
อืม
ขนมแบบเลิศๆอ่ะพระสงฆ์ชอบนะพระสงฆ์กิ๊กเลยพระกิ๊ก
เป็นของฝากได้เลยนะดูแพ็คเกจจิ้งเขาดิน่ารักเนาะอืม
สุดๆพูดดีมากเลยอ่ะ ดูเราแล้วแบบว่าอยากจะทานใช่ไหมจัดเป็น
อ่าฮะ
box set แบบนี้ให้เลยห้าลูกน้องเพชรเราก็สามารถค้าลูกอื่นลงไปได้หรือว่าแบบฉันชอบฝอยทองอย่างเดียวก็สามารถฝอยทองไปเลยห้าลูก
อืม อืม รอดรอดรอด
ราคาเป็นมิตรมาก packaging น่ารักราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกมาก
มากนะทุกคนสามารถเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ได้เออหรือว่าเอาไปแจกเพื่อนอะไรเงี้ยได้อันเนี้ยควรนะแม่เนาะ
อืม อันนี้ซื้อให้ผู้ชายได้อีดอกน่ารักอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยนี่อะไรอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ
สุดๆอุ้ย
หรอกินสิ
อุ้ยเผือกน่ากินมากคือเผือกไข่แดงอะ
ไข่แดง ไม่เลยอีนี่ให้ไข่แดงกูหน่อย
จบชอบกินอยู่แล้ว อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อันนี้เหมือนของคาวอร่อยมากเหมือนไปกินแบบติ่มซำอ่ะ
จะบ้าตายอ่ะ
อืมอร่อยมากสีเขียวเป็นส่วนของไส้
อืม
อืมคัสตาร์ดไข่เค็มค่ะ
อิ่มอ่ะ
มึงไส้มันเยอะจริงๆ
อืม
อืม
โกรธว่ะ
อร่อยอ่ะฉันชอบอันนี้ทุกคนรู้จักแหละเปี๊ยะลาวาเนี่ยออกใช่ปะแต่อีแป้งเปี๊ยะลาวา มันจะมีความหนืดแต่ไส้อันเนี้ยคือมีความนัวความหวานที่อร่อยแล้วแป้งมันหนักเสือกกรอบด้านนอก
มันเออ อืม
texture มันเลยมีความพกมันมีความหนืดความกรอบอันที่สองต่อมาเนี่ยเผือกเลยเดี๋ยวอร่อยมากเหมือนไอติมซัมมาแม่ก็ชอบเลยเนี่ยแล้วก็ในส่วนของมันม่วงอันดับสามจริงๆมันอร่อยหมดแหละพี่ชอบมันม่วงหนูชอบแหละ
หรอ ชอบถั่วชอบเผือกชอบไข่เค็มหนูชอบกินถั่วตัดถั่วกวนอยู่แล้วแล้วพอมากินอันเนี้ยรู้สึกว่า
นึกออกปะ โอ้ย มึงกินอะไรที่มันแบบ
แก่เหรอ เราเป็นเด็กบ้านนอกอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> แม่เขายังไม่ได้มีแค่นี้ก่อนที่หนูจะอิ่มขอไปต่ออืม
บินตมไม้ด้วย
คือน่ารักมากอันนี้คือเขาให้หมดทุกคนเลยไหมคะที่มาที่ร้าน
หล่อเขาเสิร์ฟไปแบบนี้
อันนี้เป็นเซตใช่น่ารักมาก
ว้ายขนมปังดูดีมากขนมปังแบบนี้คือเห็นรู้รู้เลยว่านุ่ม
ตื่น แกออกมายังไงอะ
เนี่ย
นางคือขนมปังนึ่งไงสังขยาอุ๊ย
นี่เราก็อยากจะแบบว่า feel แบบว่าฉันดัดจริตอยากดูแลสุขภาพ
อุ๊ย รักสุขภาพอันนี้เป็นโฮลวีตค่ะสำหรับใครที่รักสุขภาพอ่ะ
ใบเตยจะเป็นในส่วนของใบเตยหญ้าหวาน
อ่าแล้วใบเตยอาสยามมีไหม
เออ ไม่มีแม่ไม่มา
โอเค แล้วนี้คืออะไรอะคะแม่
เผือกค่ะ
เพิ่งเคยเห็นสังขยารสเผือกชิมกัน
จะใช้มือแหละอันนี้เป็นโฮมวีตวิหอม
จบ ปกติโฮลวีตมันจะแข็งนะทุกคนแต่นี่คือพอนึ่งมาแล้วนิ่มแบบนิ่มมากแล้ว
เออ คือมันจะถ้าเป็นโฮมวีตมันจะมีความสากกว่า
อืม
ไม่ติดโฮมวีตดีมากไม่เผือกอร่อยอ่ะเผือกอร่อยมากเลยอ่ะ
เหมือนเผือกกวนอะ
ใบเตยหญ้าหวานเนี่ยควักนี้เลย ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาใช้หญ้าหวานนะ
เชียร์
อืม
อืม
มันอร่อยจนจริงกูเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงเพื่อหลายคนไม่รู้ว่าหญ้าหวานคืออะไรหญ้าหวานมันคือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนึกออกปะมันจะดีกว่าน้ำตาล
อืม ที่แม่เล่าไงอะไรที่น้ำตาลแล้วมันเป็นหยักหยักโมเลกุลมันอะ
ใช่โมเลกุลของน้ำตาลเนี่ยคือมันจะเป็นแบบหนามคอยข่วนตามหลอดเลือดเราอะไรกินไปนานๆสะสมในร่างกายคือมันเป็นบ่อของการก่อเกิดแบบหลายโรคและที่สำคัญใครที่ทานน้ำตาลเยอะอ่ะแบบจะแก่ไว
อืม อืม อืมจริงเหรอ
เจง
ดีนะที่หนูไม่ค่อยทานหนูเพิ่งอายุสิบเอ็ดเอง
ก็ดีหัดทานหญ้าหวานบ้างหญ้าหวานมันมีชนิดของมัน
แล้ว
ไม่ใช่ที่เราเจอไปแล้วเราเล็มเลยเงี้ย
แล้ว
อันนั้นคือหญ้าสำหรับวัว
ก็คือควายกินย่างได้ไฟเบอร์อะ
เรานำเพชรกิน
ย่างหวานเพชรได้สุขภาพที่ดี
เออ
<laughs> เพชรกิน Jipjip ค่ะ
เออ ไม่แล้วกูจะวีนในเรื่องอะไรรู้ปะร้านเขาชื่อ Jipjip แต่ที่เสิร์ฟมาไม่จิบ
ไม่จิบเลยอิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> ตอนแรกสงสัยอย่างโฮมวีตอะนุ่มได้ยังไง
อ๋อ
เข้าใจปะแล้วมีความละมุนลิ้นได้ยังไงทั้งๆที่มันยังเห็นอยู่ว่ามันยังมีความสากอะไรอย่างเงี้ยพอเขา
อืม
ทำใหม่ทุกวัน เอ
อ๋อ
ออันนี้ก็เป็นชาไทยนะคะเนี่ย
ไหนเราขอชิมชาไทยหน่อยไหม
อร่อย
หอมไหม
เข้ม
อืม
มันไม่ได้หวานแบบหน้าเกล็ดนุชอะ
อืม เนาะ เหมือนกินโอวัลตินเลย
อืมใบเตยอร่อยมากเลยอีดอก
รสชาไทยหรือโอวัลตินอะหอมมาก
เออ มันมีความแบบละมุน แล้วก็มีในส่วนของนี่ขนมปัง
อ๋ออันนี้
ที่มีความแบบเกลียวเป็นเป้ง
เป็นเป็น toast ขนมปัง
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ สังขยามันม่วงเหรอ
ใช่เป็นซอสใหม่อีกหนึ่งซอสที่เอาไว้จิ้มกันแต่ว่าก็ยังมีซอสเดิมอุ๊ยแม่มันไม่ได้มีแค่นั้น
อุ้ย ลองเลย มันมีทุเรียนด้วยไงฉันรออยู่
ฟักทองทุเรียนใบตุยเหมือนเดิมเผือกชาไทยทุกคนมาลองเลยแม่
มันม่วงมันลายเธอยี่
มาเป็นไง
กรอบมาก
นี่เดี๋ยวเพชรจะชิมทุเรียนนะคะทุกคน
อืม อืม อืมอร่อยอ่ะนี่มันม่วงอ่ะ
อืมทุเรียนอ่ะ
คือเชื่อป้าฉันเป็นคนชอบคนกินทุเรียนมาก คือเขามีสิทธิ์ที่จะไม่กินทุเรียน คือกินยังไงไม่ให้อร่อยอ่ะ ทั้งที่มันอร่อยอ่ะ แล้วเขาบอกว่าไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ
สุดๆโกรธนะ
สุดๆ
อืมอืม
อานุภาพอ่ะ
ข้าวเหนียวกะทิทุเรียนอ่ะ
ความหวานละมุน แต่ความระเบิดของกลิ่นอ่ะ
สุดๆคงอยู่สตีลเวอร์
ถูกต้อง อันนี้อะไรฟักทองเหรอ
ฟักทอง
ทำกิน
pumpkin ทำผม pumpkin hair pumpkin hair เวอร์
ในเนี้ยไม่มีอะไรหวานแบบใจจะขาดตายอ่ะนึกออกปะเป็นหวานแบบกำลังดีอ่ะมันกินยังอร่อยมาก
เอายัง
จิ้มนิดๆเดี๋ยวตาย เนี่ยคือตัวอย่างของคนที่ขอแบบอยากมารายการพี่วิกมากดูสนุก พอมาแดกจริงปุ๊บ
เดี๋ยวระเบิดไฟ ไม่ไหวแล้วจริงเหรอ
ฉันคือชาลิสามารายการฉันอ่ะ
เออ
เขาจะไม่ค่อยรับงานข้างนอกเขากลัวหลับตรงนี้ ถ้าเป็นเมนูของหวานคือไม่รับเลยเพราะว่าน้ำตาลขึ้นจะหลับแบบรุนแรงแต่แบบไม่ได้แจ้งให้ทราบไงว่าวันนี้เป็นยาหวาน
เออ เออเออเสียดาย
อืม อันนี้น่ารักปุ๊กปิ๊กอย่างที่เราบอกดิฉันไม่ทานกล้วยแต่แบบว่าถ้ามีแปรรูปใหม่ฉันกิน
คืออะไรอะคะอันนี้ เค้กกล้วยเหรอเค้กกล้วยหอมเป็น feel มัฟฟินอะ
เป็นคัพเป็นมินิคัพเค้กกล้วยหอมค่ะ
คือเป็นช็อตอะ
นี่ค่ะไปแล้วหนึ่งคำพอดีคำเวอร์
อืมกล้วยระเบิด
อืมอร่อยอร่อยมาก
คือแน่นมากอะ
แล้วมี texture ของความฟูด้านในอ่ะ
อืม
ความชีว่ามี ไลน์ แมน Shopee Lazada นะคะ คือสั่งได้นะคะ search เลยว่า
รส
Jipjip ไล่ให้หน่อยว่ามีสาขาอะไรบ้างทำงานหน่อย
สาขาแรกชอบไปมาก The Common ทองหล่อสิบเจ็ดค่ะเออสาขาที่สอง
อืม
Town in Town ค่ะ
อืมใกล้บ้านมาก
สาขาที่สามนะคะสาขาวัชรพลค่ะแล้วก็สาขาที่สี่สาขาหอการค้าแล้วก็สาขาที่ห้าสาขา เอ็ม บี เค ชั้นหนึ่งค่ะทุกคนตามไปได้เลยแล้วก็สาขาสุดท้ายก็คือที่นี่เลยค่ะต้องบอกว่า location คืองามมาก
งามมาจอเมือง
เออ
ใกล้ๆเลย
Donmuang นะคะสามารถมาถ่ายรูปถ่ายอย่างได้เลยนะแม่นะ หืมส้มส้มอร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมเพราะเมนูสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตัวแม่เหมือนกัน
ตัวแม่
เออ
นี่แล้วก็เวลาเข้าไปดูแกร็บฝากอีกอย่างหนึ่งอาหารเขาเยอะมากอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราเลือกมาแล้วว่าพี่คะเอาแบบนี้เพราะมีอันนึงอ่ะมันจะเป็นเหมือนบันที่เป็นเหมือนเบอร์เกอร์แล้วก็มีไส้ข้างในอีกอ่ะ
อืม เออเออเออ
เห็นปะเว้ยตอนเนี้ย
เออคืออะไร
ขนลุกไปหมดคือถ้าเขาเอามาเสิร์ฟหมดร้านอ่ะ
เออจริงๆป่ะ ตาย
ตายค่ะ
หนูนอนอยู่ตรงเนี้ยคือต้องบอกเขามีแสนกว่าเมนูอะแม่ร้านเนี้ย
พูดเวอร์ไปก่อน
<laughs> เบอร์ไปก่อนตัวสุดท้ายตัวนี้คือแซนด์วิชโบราณนะคะซึ่งเป็นแบบโบโลน่าข้างในน้ำสลัดโบราณแล้วก็เป็นหมูหยองแบบนี้เลย
มาเราชนกันดีกว่ากินให้พอดีกินไม่ทรมาน
เออ feel โอมากาเสะเนาะ
เซมาเซ
แล้วเซแล้วใช่ไหมเซไป
มึงกินยังไงให้รอกัน
อร่อยมากเชื่อปะตอนแรกหนูมาหนูสั่งไปแล้วชุดหนึ่งแต่หนูก็แอบไม่รู้ไง
เชื่อกูหรือยังเวลามาถึงอะเวลาเจ้าของร้านบอกอยากทานอะไรชิมอะไรก่อนไหมให้ตอบว่าไม่แล้วทานทีเดียว
รู้ละ รู้ละ
<laughs> นี่เราจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาเฉยเพราะวันนี้เรามาเพื่อเปียะเลย
ยังไง เบียะ
ไอ้หอยเปียะเปียะเปียะเลยเออวันนี้เรามีกิจกรรมให้กับคนดูช่องเฉลิมศรีนั่นก็คือกิจกรรม
เออยังไง ขนมเปี๊ยะจิ๊บจิ๊บถ่ายฟินกินอร่อยเอ
ขนมเปี๊ยะจิ๊บจิ๊บถ่ายฟินกินอร่อยเออ
อยังไงแม่
ว่าร้านเขาชื่อจิ๊บจิ๊บเนี่ยแต่เขาไม่ได้มาแจกจิ๊บจิ๊บนะคะ
ค่ะ เขาแจกเท่าไหร่ยังไง
เขาแจกทั้งหมดสี่สิบหกรางวัลมูลค่าหนึ่งแสน
สองหมื่นสองพันบาท
เฮ้ยแกทำงานเก่งนะถึงว่างานเยอะกว่าฉัน
จริงเหรอ
เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยาสิ้นสุด
สิบหกตุลาค่ะ
เดี๋ยวตั้งแต่เราตรงลงคลิปไปเนี่ยจะประกาศผลในวันที่ยี่สิบตุลาลุ้นเลยว่าใครจะได้รางวัลไป
อ่า รวดเร็ว เออเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
ก็ใครอยู่สาขาไหนใกล้สาขาไหนไปถ่ายรูปกับเปีย
ค่ะ เออ
สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่ง
ค่ะ
Shopee Lazada ได้
หรือว่าใครแบบไม่อยากออกไปไหนมีหมดเลยค่ะ ไลน์ แมน เอยไดแกร็บเกิร์ฟมีหมดนะคะ
เออสั่งได้ จิบจิบพิมพ์เลยจิบจิบ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
เอ อมีความสุขไหมวันนี้น้องน้ำเพชร
สุดๆแม่เติมหวานอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออก็เลื่อยเปื่อยแต่ว่าพอได้ลองแล้วเออมันก็มีขนมหวานที่แบบเพื่อสุขภาพจริงๆอยู่ที่นี่เนาะ
จริง
แล้วก็ location คุณน่ารักมากชอบมาก
ร้านน่ารักมากร้านตกแต่งน่ารักและที่สำคัญนะเวลาเดินเข้ามาในร้านเขานะคะเหมือนกับร้านของฝากเหมือนกับจุดจอดรถรถทัวร์ที่ดอกของเยอะไปหมด
ค่ะ ใช่ เออเออ สุดๆ
ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยคลิปหน้าเราจะไปไหนก็มาดูกันแล้วถ้าใครอยากให้น้องน้ำเพชรมาอีกก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะ
ค่ะ
Bye girl
Goodbye.
Bye honey.
ซื้อกลับไปฝากเพื่อนแก๊งหิ้วหวีสิ่งที่เราตกใจมากเพราะว่ามันสดใหม่มากแล้วเขามีตู้แบบว่าอันนี้เป็นตู้แบบเก็บอุณหภูมิมันใช่ไหม
อิ่มอ่ะ
แล้วมันก็จะแบบเพราะว่าตอนที่เสิร์ฟมันยังมีความอุ่นๆอยู่เลยอะเอาซักถ้าเป็นนันนิสานันนิสาก็สิบเอลี่กินน้อยสองกล่องสิบกล่องต้องเป็นของเอแคร์คนเดียว
สิบ
หกสิบ
หกสิบกล่อง
สนุกสนุกไม่มีอะไรมากเพราะมันอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ